uPrinterShop สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่ในช่วง
อย่าหาว่าช่างสอน
วันนี้เราก็มีภารกิจช่วยเหลือเครื่องพิมพ์ที่มีอาการพิมพ์ภาพแล้ว layout ไม่ตรง พิมพ์ตกขอบ พิมพ์แล้วเกิดภาพซ้อน พิมพ์แล้วภาพยืดไม่ตรงกับไฟล์ กับเครื่องพิมพ์ Epson SureColor P7000 นั่นเอง และวันนี้สิ่งที่เราจะทำก็คือเปลี่ยนมอเตอร์ feed นั่นเอง หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ มอเตอร์จะมีขนาดประมาณ 1 กำมือ บริเวณของมอเตอร์ feed จะอยู่ฝั่งด้านซ้ายของเครื่องพิมพ์ ช่างก็จะถอดชิ้นส่วนออกมาเพื่อเปลี่ยนมอเตอร์ feed ที่อยู่ภายใน เมื่อถอดเปลือกด้านนอกออกมาแล้วก็จะเห็นภายใน และมอเตอร์ feed เราก็จะอยู่ในตำแหน่งบริเวณตรงนี้ จากนั้นช่างก็จะแกะเครื่องต่อไปจนถึงบริเวณมอเตอร์
อืม นี่คือตัวเก่า
และนำตัวใหม่มาเปลี่ยน และต้องมีการตั้ง mark เพื่อให้มอเตอร์อยู่ในระยะเดิมด้วย
เมื่อถอดออกมาแล้วก็ดูตัวนี้ใช่ไหมแล้วก็เปลี่ยนออกมา ต้องตั้ง mark ด้วย
เมื่อใส่เสร็จเรียบร้อยแล้ว หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เสียบสาย power ไฟสีแดงก็จะติดขึ้นมา จากนั้นก็ทดสอบการใช้งาน ทำการ adjust หรือการตั้งค่าของระยะการ feed นั่นเองในขณะการตั้งค่าระยะการ feed เครื่องก็จะพิมพ์ออกมาเป็นเส้นระยะตามนี้เลย ทั้งหมด 2 เส้น
อันนี้ก็คือการปรับระยะ feed อยู่นะครับ มันจะพิมพ์เป็นเส้นออกมา ตอนนี้มองในกล้องอาจจะไม่เห็น
จากนั้นเครื่องก็จะตัดให้เรามาวัดค่ามาตรฐานนะครับผมแบบที่ช่างทำเลย
โอเค ตัดออกมาแล้ว
จากนั้นก็วัดขนาดของระยะฟีดตามกระบวนการการทำงานของช่าง Epson เลย
Measure distance เห็นป่ะนี่อันนี้
อือฮึ
Paper Feed Direction วัดจากตรงนี้เห็นไหม
A to B ตามเส้นเมื่อกี้
และต่อมาก็นำข้อมูลที่ได้มาเทียบในแมนนวลและปรับค่าให้เหมาะสม เราได้ทำการปรับระยะไปเรื่อยๆ ทั้งหมด 3 ครั้ง จนกระทั่งได้ค่าสุดท้ายแบบนี้เลย หลังจากนั้นก็เทสพิมพ์ทำให้ได้ผลงานที่ออกมาสวยแบบนี้ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีการแก้ไขและซ่อมแซมปัญหาต่างๆของเครื่องพิมพ์นั่นเอง หวังว่าวันนี้เพื่อนๆ จะได้รับความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับ uPrinter ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ คลิปหน้าเราจะไปซ่อมอะไรอีก อย่าลืมติดตามกันนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ